เกมในครึ่งเวลาหลังครับก็กำลังจะกลับลงมาทำการแข่งขันกันต่อตอนนี้ ในครึ่งเวลาแรกครับมี3ประตูครับเป็นของเพื่อนบอย1แล้วก็ปอพิมลมาศ2ประตูครับ สำหรับในครึ่งเวลาหลังทางด้านปอพิมลมาศก็เปลี่ยนเกิดจะยกชุดเลยครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ ลื่นล้มไปเองครับปอพิมลมาศ ให้มาบาสมีพื้นที่ครับตอนนี้ไหลทางขวายัดมาโอ้โหนี่ตั้งใจยิงเลยครับ ตั้งเตะมีเคาะสั้นๆครับ เอาโลให้ไม่ดีจังหวะนี้2-1ตัดเข้าในแล้วไหลมาบาสยิงโอ้โห super save อีกแล้วครับนัด โอ้โหนี่จังหวะนี้พลาดเองครับสำหรับปอพิมลมาศครับ พอออกมาทางขวา เกียงเบิร์นยาวมาเช็ดลูกนี้ไม่ดีครับ บอย บวก ยิงไกลโอ้โหแม่ลูกนี้ไม่ตรงกรอบด้วยครับต้องปัดทิ้งครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับสำหรับเพื่อนบอยบาสเปิดไปเสาสองโอ้โหจะยิงยัดกลับมาลูกนี้ไม่ดีครับ แต่ไม่ออกด้วยครับดูพักอกให้เพื่อนครับ บวก ตัดเข้าในไหลมาออฟ มองข้างในอยู่ ยังให้ไม่ได้ครับดูครับจังหวะนี้ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ บอย ให้ออกมา ออฟ เปิดไม่ผ่านจังหวะสอง บอย ขอออกมาทางซ้ายบวก กลับไปตั้งกันใหม่ครับบอย เซตก็พยายามจะเอาความแน่นอนครับเพื่อนบอย ชิปมาแบงค์ ดีดมาทางขวาลูกนี้ออฟ จับมาแล้วเอาหมุนมาได้หรือเปล่าโอ้โหดู ยังหาทางเจาะเข้าไปอยู่เปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับบวกอ้าวไปปล่อยบอล ข้ามหัวลูกนี้ทำหลุดออกข้างไปเองครับ ยัดกลับไปตั้งกันใหม่ครับขอเรื่องมาด เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายสุดเลยครับเพชร นุ้ยแต่ต่อมาเกียงเปลี่ยนแกนทางขวาแม็ก กลับมาเอาลูกจังหวะนี้แม่จับบอลแรกเกือบไม่ดีครับ เปิดฉลับไม่ดี แบงค์ยิงมาโอ้โหเสาแรกไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูของปอวิมลมาศขึ้นมาครับปาดยาวทิ้งลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ ฝากออกมาทางขวาเพื่อนบอยต้อม เอาแล้วเปิดชันแลบลูกนี้กระโดดจะข้ามได้ด้วยครับปอพิมลมาศ แล้ว มากระแทกจากด้านหลังผู้ตัดสินให้ฟาวกับปอพิมลมาศครับ เอาแล้วเป็นฟรีคิกครับสำหรับปอพิมลมาศครับตอนนี้จะได้ลองส่องดูบ้างครับ เกียงไหลมาแล้วยิงเอ้าไม่ผ่านนี่ครับโอ้โหตอนนี้ได้ลูกสูตรได้ดีครับ แต่ยังไม่ได้ครับ ให้มาตรงกลาง ออฟ ฝ่ามาทางขวาแบงค์ บาสข้างในยังไม่มีใครจับก็ปู่ให้ลูกนี้ไม่ผ่านเหมือนกันครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเล่นเร็วเลยครับย้อนกลับมา ออฟ ยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ตั้งเตะเล่นเร็วเลยครับให้ออกมาทางซ้ายครับ เกียง ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ เพชร พอออกมาทางซ้ายแม็กกลับไปตั้งกันใหม่ข้างหลังเลยครับ เกียง เปลี่ยนแกนข้ามฟากมาทางขวานุ้ย เพชร พอสั้นๆแหมลูกนี้จังหวะนี้ยังได้อยู่ครับปอพิมลมาศเกียง เพชรเบิ้ลออกมาทางซ้ายครับ เพชรโอ้เล่นกันดูครับที่แคบๆแล้วไหลมาเอ้าจังหวะสุดท้ายดูครับยังฉลับเป็นใจจริงฉลับบล็อกแถวสองยังได้ทีครับปอพิมลมาศกลับไปตั้งกันใหม่ แม็ก เคาะกลับมาสั้นๆครับเกียง ทะลุขึ้นมาเองแล้วโอ้โหทะลุมาจังหวะนี้มาจังหวะสุดท้ายบอลชันแลบออกหลังครับเป็นเตะมุมทางด้านซ้ายของปอพิมลมาศครับ เคาะเล่นเร็วเลยครับให้มาเพชร เปิดย้อนกลับไปตั้งทางขวา แม็ก ยิงยัดลูกนี้ปัดทิ้งเอาไว้ได้ครับ ไปมุมเปิดยัดออกมาทางซ้ายครับ จังหวะนี้จับบอลลงไม่ดีครับ ออฟ เบิ้ลออกมาทางขวาแบงค์วิ่งมาจังหวะนี้เอาดูครับ ตัดเข้าซ้ายแล้วดิ่งหนึ่งยิงไม่ผ่านบล็อกครับโอ้โหบล็อก3คนยังอยู่ครับสำหรับปอพิมลมาศเอ้าแล้วจังหวะนี้บวกไหลมาแบงค์ออฟ มาจับบอลลั่นไปอีกครับจังหวะสุดท้ายเพชร แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับมาจากด้านหลังครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาแม็ก ไหลทะลุมาสวยแล้วจังหวะนี้ดูครับ ฝางมาอยู่หลอกเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหยังติดปลายขาผู้รักษาประตูครับไม่ได้ครับประตูที่3ครับ เพราะเล่นเร็วมา ยัดเสาแรกไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ ยังได้เป็น เตะมุมอีกที ย้อนกลับมาแล้วหลบ จะหลบ2ไม่ผ่านครับจะสวนกลับบ้างครับเพื่อนบอย แบงค์ต้อม บอยเบิ้ลออกมาทางซ้ายบวก ขึ้นมาจังหวะนี้ทำกันสวยด้วยบาส จังหวะแรกยังจ่ายไม่ได้ฝากออกมาทางขวาต้อม แต่งเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหตรงกรอบครับจังหวะสุดท้ายปัดทิ้งออกมายังเป็นบอลของปอพิมลมาศครับเพชรให้ตรงกลางมามีพื้นที่เยอะครับ ปล่อยไหลออกมาทางซ้ายครับสุดเส้น เจอลุม2คนแหมเตะทิ้งออกไปเลยครับ เป็นเตะมุมครับ เคียง ยิงเสาแรกจังหวะนี้ ยังติดบล็อกออกหลังครับเตะมุมอีกทีครับ เปิดยัดไปเสาสองโป่งอ้าวแล้วไม่ดีจังหวะนี้ บอลมาตกใส่ตัวแล้วหลุดออกหลังไปเองครับ ตั้งเตะเล่นสั้นเลยครับ ให้มาตรงกลางออฟ เปิดยัดขึ้นมาข้างหน้าไม่มีใครครับ ยังเป็นปอพิมลมาศครับที่ขึ้นนำอยู่2-1ครับ แม็ก เกียง ให้ต่อมาสวยนุ้ยแตะต่อมาแล้วยิงไม่ตรงกรอบครับ เปิดลึกขึ้นมาลูกนี้แบงค์มงจะเช็ดให้เพื่อนทางซ้ายไม่ได้ครับแล้วลูกนี้ก็รับเข้าซองครับนัด เล่นเร็วเลยครับแม็ก ยัดเข้ามานุ้ย ฝากลูกนี้ไม่ถึงครับ ทุ่มย้อนกลับมา ตั้งกันใหม่ครับปอยอำนาจ แม็ก ให้แล้วไปต่อจังหวะนี้เพชรยังเอาตัวรอดได้ดีครับ โอ้โหสายลูกนี้ไม่ดีครับ ย้อนหลังเพื่อนไปนิดนึงครับจังหวะสุดท้าย ออฟ เปลี่ยนจังหวะนี้เอามาได้ด้วยครับออฟเบิ้ลออกมาทางขวาบาสจังหวะแรกจับไม่ดี แม่แล้วไปคึงบอลหลุดเท้าอีกครับ ไปเอาทางซ้ายครับ ดีดมาทางซ้ายสุดเกียง ล็อกไปสุดเส้นแล้วดีดมาแม่ตอนสุดท้ายไม่ผ่านเราจะสวนกลับบ้างครับเพื่อนบอยออฟ อ้อมตัวมาจังหวะสุดท้ายลึกไปหน่อยครับเพชรไปแย่งกลับมาได้ พอสั้นๆมานุ้ยทางขวามีเพื่อนอยู่ยิงเองไม่ตรงกรอบครับ โอ้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวตอนนี้ข้างสนามครับ ถอดบวบออกส่งไฟลงมาครับ เปิดไม่ผ่านครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ เบิ้ลเร็วมาทางขวา ต้อม ไปต่อแล้วดูว่าตอนนี้มาสุดเส้นหักข้อกลับมาตรงกลางไม่มีใครครับ จังหวะสุดท้าย ตามที่บอลแบงค์ ออฟ ย้อนกลับมาทีหนึ่งจังหวะท้ายแตะเข้าในมาไม่ถึงครับตอนนี้แล้วโดนแย่งกลับมา แต่สวนกลับเปลี่ยนแกนมาใหม่ดีเหมือนกันครับบอยเพชรโอ้โหพยายามจะเบิ้ลเร็วมาข้างหน้าไม่แม่นครับ แล้วลูกนี้ฝาครับผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกกับออลิเวอร์มาครับ ย้อนกลับมา แต่หลบลูกนี้อ้าวแล้วหลุดจังหวะสุดท้ายยังไงครับมาดูผู้ประตูยังออกมาได้ดีเอาเตะมาแล้วมาจับบอลไม่ดีครับป้อม เพชร ให้ เพื่อนทางซ้ายครับนุ้ย เกียง สายทะลุช่องสวยครับแม็กปาดมาเพื่อนตรงกลางแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหทางด้าน เกียงครับเก็บตกหน้ากรอบเขตโทษครับเมื่อสักครู่ บอล กระดอนมาเข้าทางพอดีเลยครับ ยิงยัดเข้าไปลูกนี้ไม่เหลือครับ กลับมาตั้งหนังซ้ายครับไปออฟ ตอนนี้เพื่อนบอยนี่ลำบากพอสมควรแล้วตอนนี้ ตามหลังอยู่1-3ครับ ต่อโซ่ลอดขามาได้ บาสตัดเข้าในแล้วปาดมาจังหวะนี้แบงค์โอ้โหดูครับยิงด้วยขวาติดบล็อกจังหวะแรก เก็บกลับลงมาออฟ ไปทางซ้ายแล้วยิงโอ้โหไม่ผ่านครับ นี่จังหวะแบบนี้ครับดูครับแล้วจะสวนกลับมา เพื่อนบอยยังลงกันไม่ทันครับหมอเพื่อนมาไหลออกมาทางขวาเบิ้ลอีกทีหนึ่งแล้วยังไม่ยิงให้มาแล้วลูกนี้เอาเสาครับโอ้โหเตะทิ้งออกไปก่อน เบิ้ลไปชนเสาตอนสุดท้ายสำหรับปอเพื่อนมาครับ ยังเตะทิ้งออกไปได้ครับ ยังเป็นเตะมุมของปอเพื่อนมาครับจังหวะนี้เล่นสั้นๆครับเอาจับบอลไม่ดีเหมือนกัน เราจะสวนกลับให้ทางขวาแบงค์ครับจังหวะนี้ สุดเส้นแล้วหักข้อไปถึงเพื่อนครับ เอ้าแล้วเสียบอลให้กับปอเพื่อนเอ้ายิงโอ้โหออกไม่ตรงกรอบไปครับ จังหวะนี้เพื่อนเปิดยัดมาครับทางด้านซ้ายครับเพื่อนบอยไม่ได้ครับประตูที่2ครับ ให้ไม่ดีแล้วตอนนี้จะสวนกลับไปเปิดชันแลบได้ด้วยบาสแบงค์ จ่ายให้เพื่อนคืนอีกทีหนึ่งได้หรือเปล่ายังไปเก็บกลับมา ให้ทางซ้ายจับแล้วเสาสองเอ้าบอลสุดท้ายฉลับแล้ว โอ้โหไม่ได้ครับนี่ยังไปไต่เส้นอยู่เมื่อสักครู่โอ้นี่ครับหน้าตัวเจนจะเข้าอยู่แล้วเมื่อสักครู่นี่ไม่ได้เฉยเลยครับ ตัดเข้าในมาแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหแม่ลูกนี้ยังตกติดเซฟครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับสำหรับเพื่อนบอยครับ โอ้ขึ้นมากันหมดแล้วตอนนี้ เปิดเอาแล้วย้อนกลับมาไม่ดีหรือเปล่ายิงสวนมา ยิงไกลไม่ผ่านบอย ให้ตรงกลางครับออฟ เอาแล้วจ่ายไม่ดีจังหวะนี้จะโดนสวนกลับเกียงไปเองครับทางขวาแล้วยิงยัดมาไม่ตรงกรอบครับ ยังเป็นปอวิโรได้ครับเก็บบอลกลับมาได้ ให้ออกมาทางซ้ายครับโอ้แล้วดูตอนนี้มีพื้นที่ครับผ่านโค้งไม่ผ่าน จังหวะสองปั๊มที่บอลครับ แบงค์เอาให้แล้วบอลมันดูว่าขุกขิกกันอยู่ยังไปเก็บกลับมาได้ฝากมาบาส จะแตะอ้อมตัวไม่พ้นอีกครับจังหวะสุดท้ายเพชร โอ้แล้วโยกเข้าในสวยมากตอนนี้เอาตัวรอดมาได้ดีครับพอพี่มันมาเปลี่ยนออกมาทางขวาแม็ก พอออกมา โอ้โหดูว่าโดนประกบติดหมดแล้วย้อนกลับมาเพชร โอ้แล้วยิงลูกนี้ไม่ดีครับ ตัดยาวขึ้นหน้ามามงเช็ดลูกนี้ทางซ้ายครับบาส ยิงปั่นไม่ผ่านจังหวะสองยิงโอ้โห วางมาโดนไม่เต็มครับออฟ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ พอออกทางซ้ายเพชร ให้มาโหว่างครับจังหวะนี้ปอเพื่อนมาแทงต่อทางขวาเบิ้ลเร็วจังหวะเดียวกันแล้วก็แม่สุดท้าย บอล ชันแหลบออกหลังเป็นเตะมุมยกไปเสาสองเพชร กลับลงมา ให้แล้วไปต่อโอ้โหสุดเส้นมุมมันไม่มีแล้วไปตัดสินใจยิงลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ เปิดยาวขึ้นมา จังหวะนี้ก็เตะทิ้งออกไปก่อนครับ แบงค์ ตัดเข้าในสวยแล้วไหลลูกนี้บาสแบงค์อีกทีแล้วยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ดูวันนี้ทำชิ่งกันสองคนนี่หลุดหลายครั้งครับแต่ว่ายิงจังหวะสุดท้ายไม่คมเท่าไหร่ครับ ยัดมาเอาตรงกลางมีพื้นที่ครับปอยมาไหลสุดเส้นถึงหรือเปล่าเอาเก็บได้ครับแม็ก ย้อนกลับมาเปิดชันแลบแล้วก็จังหวะสุดท้ายเพชร ไปเก็บบอลกลับมาครับชิปลูกนี้บอลโดนแขนครับผู้ตัดสินให้เป็นแฮนด์บอลกับ เพื่อนบอยครับเล่นเร็วเลยครับ เกียงเบิ้ลออกมาเพชร เปิดยัดมาแล้วจังหวะนี้ปัด เตะทิ้งออกมาได้ชันแลบออกข้างครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาครับ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ ก็ไม่ได้ครับ พุ่งยัดเข้ามาลูกนี้จังหวะแรกกระดกแล้วก็ บอลหลุดออกข้างไปแล้ว พุ่งไกลเข้ามาพักโบกลงสวยด้วยครับบาส ไหลออกมาทางขวาจับแล้วลูกนี้ยิงยัดเสาแรกโอ้โหไม่เหลือต้อง ลูกนี้เนี่ยดูว่ามาได้ประตู ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับเพื่อนบอยเนี่ยจังหวะแบบนี้ทำกันไม่ได้ครับก่อนหน้านี้ ก็ไล่มาเป็น2-3ครับ อยู่ในช่วงทดเจ็บแล้วโอ้โหยิงลูกนี้บอลฉลับยังติดผู้เสาตัว บอยฝากออกมาทางซ้ายไป บาส โอ้โหจ่ายไม่ดีนะ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ เปิดยาวขึ้นมาเลยครับข้างหน้าก็ไม่มีใครครับเปิดลึกไปนิดนึง เปิดยาวขึ้นมาอีกทีหนึ่งแบงค์โป่งเช็ดตรงกลางไม่มีใครครับดักกลับมาได้ปอพิมลมาศ เพชรเกี่ยวหลอกแล้วไหลออกมาทางซ้ายแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้ก็เป็นนั้นว่าปอพิมลมาศครับเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วก็สามารถเอาชนะเพื่อนบอยไปได้ครับ ก็ถือว่าจบอันดับที่1ครับสำหรับปพิมลมาศนี่เป็นฤดูกาลถือว่าอันดับที่1ติดต่อกันอีกแล้วครับ ก็ถือว่าป้องกันแชมป์ได้สำเร็จครับสำหรับปพิมลมาศในฤดูกาลนี้ครับเป็น